สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube และก็พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ มื้อนี้นะคะกลับมาพบกับเซลแคทนะคะ เก๋งสวยเสียงอีสานคนเก่าคนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่กำลังจ้องนะคะ เจ้า Honda Jazz ไว้อยู่นะคะมื้อนี้นะคะ มีข่าวดีนะคะ เป็นรถที่หลุดจองนะคะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้รถสวยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาหาแคทได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 095-281-5139 นะคะ เจ้าตัวนี้เนาะเป็นเจ้า Honda Jazz 1.5 RS นะคะ ลูกค้าชมปี 18 มาในราคาเพียง 479,000 บาทเท่านั้นค่ะพ่อแม่พี่น้องสีเทาดำสีสวยๆแบบนี้ค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ เป็นสาวก Honda Jazz นะคะมื้อนี้ห้ามพลาดค่ะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ พี่ๆเครดิตดีประวัติดีนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์นะคะบ่ต้องใส่เงินออกรถจักบาทนะคะ สภาพนะคะสวยๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะลูกค้าด้านหน้านะคะบ่มีแตกบ่มีหักค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่นะคะ อักษรเนาะก็เป็นโครเมียมนะคะลูกค้านี่นะคะ ตัว RS นะคะลูกค้ากระจังหน้านะคะ สภาพสวยๆบ่แตกบ่หักค่ะ สวยจัดเลยนะคะมีไฟสว่างตอนกลางวันนะคะลูกค้าสีสวยนะคะ ลูกค้าสีเทาดำเลยนะคะ เจ้าตัวนี้เนาะพร้อมไฟตัดหมอกนะคะสองคู่หน้าค่ะ สีสวยๆนะคะ เป็นรถแฮชแบ็กค่ะประตูนะคะพี่ๆรถสวยเหลี่ยมคมสันต่างๆนะคะ สวยๆเลยค่ะล้อแม็กนะคะลูกค้าสวยๆค่ะเดิมๆนะคะ เป็นแม็กทูโทนปัดเงานะคะ ได้เป็นแม็กขอบ 16 นะคะ ยางปี 23 สามารถใส่งานต่อได้อีกยาวๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องสีสวยนะคะ กระจกนะคะ สีดำนะคะพ่อแม่พี่น้องมีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกนะคะ นี่ค่ะ เบ้าจับประตูนะคะ ลูกค้าสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ลูกค้าสีสวยกระจกเดิมๆค่ะ เดิมแท้แน่นอนทุกบานค่ะ ภายในนะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะผ้านะคะเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆนะคะ เมื่อรับรถนะคะ เดี๋ยวแคทเก็บงานสปาให้พ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยเบาะสวยนะคะ ลูกค้าเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถสักครู่นะคะพ่อแม่พี่น้องอ่ะเจ้าตัวนี้เนาะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้ที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยนะคะเดิมๆค่ะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ สภาพสวยๆหน้าเรือนไมล์ค่ะพ่อแม่พี่น้องสวยๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ที่สำคัญนะคะไมล์อยู่ที่169,000นะ347กิโลเท่านั้นนะคะลูกค้าไมล์เดิมไมล์แท้นะคะ การันตีวารันตีนะคะแล้วก็เฉลี่ยอายุการใช้งานนะคะ ถือว่าหน่อยนะคะ อยู่ที่160,000กว่ากิโลเองนะคะลูกค้าถือว่าหน่อยนะคอนโซลด้านบนนะคะลูกค้าบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะ ได้เป็นเครื่อง1,500นะคะ เจ้าตัวนี้ สภาพสวยๆค่ะช่องแอร์นะคะ ลูกค้าบ่แตกบ่หักค่ะ มีหน้าจอกล้องถอยนะคะ เป็นปุ่ม push start นะคะกุญแจ keyless นะคะกุญแจแบบนี้ค่ะ นี่นะคะแอร์ออโต้ค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวแคท ถอยใส่เกียร์ถอยมือนะคะลูกค้า นี่นะคะ สภาพสวยๆนะคะลูกค้ากล้องนะคะคมชัดค่ะ ที่สำคัญแอร์ออโต้พ่อแม่พี่น้อง อาจจะมองไม่เห็นแน่นิดนึงนะคะ ต้องขออภัยหลายๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง หัวเกียร์นะคะ สวยๆค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะลูกค้าเกียร์สวยๆแบบนี้ค่ะ สภาพสวยนะคะ เกะนะคะ สามารถใส่สิ่งของเล็กๆน้อยๆได้นะคะ ขออภัยเนาะอ่ะนี่ใส่เล็กๆน้อยๆได้นะคะตะหมุตะมิแห้งนะ มาเมืองค่ะ สภาพสวยนะคะ นี่ระบบไฟต่างๆนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติค่ะ กระจกสภาพสวยสมบูรณ์แบบ เพดานนะคะลูกค้าสวยๆค่ะบ่มีรอยยันรอยเจิมใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะลูกค้าสวยเดิมนะคะ รับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างทุกอย่างนะคะเดิมๆนะคะ นี่เลยค่ะลูกค้าแผงประตูนะคะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะ สภาพสวยค่ะ รถคุณภาพเกรดเอนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจ แวะเข้ามาเมืองรถจริงกันได้นะคะ ที่ร้านสนุกค้าลมเก่าร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก่านะคะ หัวน็อตค่ะ สวยๆแบบนี้ค่ะบ่มีการแกะกันไขนะคะพ่อแม่พี่น้อง รับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างทุกอย่างนะคะ เดิมๆค่ะ ผู้ใดนะคะที่กำลังมองหา Honda Jazz อยู่นะคะ หรือว่าอยากได้รถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะเมื่อนี้นะคะเฝ้าจับเฝ้าจองค่ะ ก่อนนะคะสิมีคนจองก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเบาะนะคะ ตึงๆแน่นๆหนาๆเลยค่ะ ภายในนะคะ เป็นโทนสีดำค่ะ ได้เป็นเบาะผ้านะคะ เมื่อรับรถนะคะ เดี๋ยวแคทเก็บงานสปาให้อีกรอบนึงนะคะกล่องเซลแคทอาจจะบ่สวยนะคะพ่อแม่พี่น้องเวลาซองเข้าไปข้างในนะคะกาสิบ่ชัดเจนคือในส่วนของโทรศัพท์ iPhone นะคะค่ะ เดี๋ยวนะคะ แคทสิจัดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมแบบคลิปแบบ สวยๆนะคะ รถสวยแท้แน่นอนพ่อแม่พี่น้องมาเมืองรถจริงกันได้นะคะลูกค้า Honda Jazz สวยนะคะ แคทบอกเลยตัวนี้ตัวท็อปนะคะ สวยจัด ไฟท้ายนะคะลูกค้าสภาพสวยๆค่ะ ไฟบ่แตกบ่หักโลโก้ทุกอย่างนะคะ เป็นโครเมียมค่ะ พี่ๆนะคะ อยากได้ Honda Jazz หรือว่าอยากได้รถแฮชแบ็กห้าประตูเนาะ แนะนำค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ พับเบาะได้เลยค่ะ พับได้เบาะแบบเบาะเรียบเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง ไปเที่ยวนะคะ หารีสอร์ทบ่ได้เนาะปีใหม่ พับเลยพ่อแม่พี่น้อง นอนในรถได้ค่ะ นอนได้กว้างๆนะคะลูกค้านอนได้สองคนผู้เด้นี่ สามารถใส่สัมภาระสิ่งของนะคะ ตอนเมื่อปีใหม่พ่อแม่พี่น้องเพื่อนให้ข่าวของหลายนะคะยัดเข่าเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องได้รถแฮชแบ็คห้าประตูนะคะลูกค้าคุ้มจัดนะคะ แคทจะบอกเลยนะคะ คุ้มจัดคุ้มราคา พ่อแม่พี่น้องนะคะนอนได้เลยนะคะ สามารถขนของนะคะเมื่อปีใหม่นะคะ ได้หลายเลยพ่อแม่พี่น้องคันนี้แคชเชียร์นะคะ รับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างทุกอย่างนะคะ เดิมค่ะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ มีรายได้อาชีพที่ชัดเจนสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ เครดิตดีประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยค่ะบ่ต้องใส่เงินออกรถจักบาทเลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นเจ้าตัวท็อปเลยค่ะ มีสเกิร์ตสปอยเลอร์นะคะ เป็นกุญแจปุ่มพุชสตาร์ท กุญแจคีย์เลสแอร์ออโต้นะคะ หน้าจอกล้องถอยมีครบค่ะ รถสวยนะคะ สีเทาดำค่ะพ่อแม่พี่น้องสีสวยๆเลย รับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างทุกอย่างนะคะ เดิมๆแผงประตูนะคะ สวยๆค่ะ เมื่อรับรถนะคะ เดี๋ยวแคทเก็บงานสปาให้พ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ เบาะนะคะสวยๆเลยค่ะ เบาะพับได้แบบเรียบๆราบๆแบบนี้เลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง พี่ๆท่านใดนะคะสนใจติดต่อเข้ามาหาแคทได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 095-281-5139 พี่ๆอยู่ต่างจังหวัดนะคะอยากได้รถสวยคุณภาพเกรด A ไว้ใช้งาน ติดต่อเข้ามาหาแคทเลยค่ะบ่มีเครดิตก็สามารถออกรถกับเซลแคทได้ค่ะ มีเครดิตก็สามารถออกรถกับเซลแคทได้ค่ะพ่อแม่พี่น้องพอนี่ยังอยู่นะคะปรึกษาเซลแคทกันได้นะคะ เดี๋ยวแคทนะหาไฟแนนซ์นะคะลงนะคะ แล้วก็มีไฟแนนซ์นะหลายสถาบันการเงินเลยค่ะ มีมากกว่า 10 สถาบันการเงินพ่อแม่พี่น้อง รถสวยคุณภาพเกรดเอนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับพ่อแม่พี่น้องหมดเนาะพี่ๆท่านใดนะคะ ตัดสินใจได้แล้วฝ่าวโทรมาหาแคทนะคะ ตอนนี้นะคะทางบริษัทนะคะ มีโปรโมชั่นให้พ่อแม่พี่น้องนะคะขับฟรีไปเลยค่ะ 90 วัน ไปผ่อนอีกที่ปี 67 นะคะ มีบริการซอยเหลือฉุกเฉินนะคะ แถมฟรีไปให้พ่อแม่พี่น้องอีกนะคะ 1 ปีนะคะ ซอยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะพ่อแม่พี่น้อง มีอีกนะคะ warranty จากทางร้านนะคะ 30 วันค่ะ ระบบเครื่องเกียร์เครื่องยนต์มีปัญหากลับมาซ่อมได้นะคะ ที่ร้านบ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะคะ บริการหลังการขายให้พ่อแม่พี่น้องเต็มที่เลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง พี่ๆนะคะ ตัดสินใจได้แล้วฟ้าวโอนจองเข้ามานะคะพ่อแม่พี่น้อง Honda Jazz สวยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเซลแคทสิพาลูกค้าไปเบิ่งในส่วนของห้องเครื่องหลักกะโครงสร้างต่างๆนะคะพ่อแม่พี่น้องไปจ้า มาค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะเฮากลับมาเบิ่งห้องเครื่องนะคะ ก่อนเบิ่งห้องเครื่องจ้ามาเบิ่งมุมกว้างๆกันก่อนนะคะ แนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ้าคันนี้เนาะเป็นเจ้า Honda Jazz นะคะ 1.5 RS ตัวท็อปเลยค่ะโฉมปี 18 มาในราคาเพียง 479,000 บาทเท่านั้นค่ะพ่อแม่พี่น้อง ห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆ พี่ๆเครดิตดีประวัติดีนะคะ รับโปรโมชั่นพิเศษไปเลยค่ะขับฟรีค่ะ 90 วัน ไปผ่อนอีกที่นะคะ ปี 67 เลยค่ะฝาครอบเครื่องนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆค่ะฝาบ่แตกบ่หักนะคะ นี่เลยค่ะได้เป็นเครื่อง4สูบนะคะ ลูกค้าห้องเครื่อง สวยๆค่ะ สะอาดสะอ้านบ่มีคราบเยิ้มน้ำมันใดๆทั้งสิ้นนะคะ เบรก ABS นะคะหรือว่าโครงสร้างทุกอย่างนะคะเดิมๆค่ะ รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ การันตีวารันตีนะคะบ่มีการย้อมแมวใดๆทั้งสิ้นนะคะ ออกรถกับเซลแคทนะคะ แคทดูแลให้ค่ะ ในส่วนของเหลวต่างๆ หรือว่าแบตเตอรี่นะคะลูกค้าเปลี่ยนถ่ายให้ค่ะลูกค้าออกรถไปแล้วบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมนะคะ รับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างค่ะบ่ว่าสิเป็นในส่วนของหัวน็อตนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะลูกค้า สติกเกอร์มอกนะคะ ทุกอย่างครบๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง แผ่นกันความร้อนสภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะ หัวน็อตยึดฝากระโปรงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ลูกค้าสวยๆรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้ค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะ หรือว่าอยากซื้อสดนะคะ ติดต่อเข้ามาหาแคทได้เลยค่ะ มีเอกสารพร้อมโอนนะคะ ลูกค้ามีเล่มพร้อมโอนนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจอยากได้รถสวยๆคุณภาพเกรด A ไว้ใช้งาน ติดต่อเข้ามาหาแคทที่เบอร์ 095-281-5139 พี่ๆท่านใดตัดสินใจได้แล้วนะคะ สามารถโอนจองออนไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแคททำเอกสารนะคะ ให้พี่ๆไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านหน้าที่ทำงานกันเลยทีเดียวนะคะบ่สะดวกมารับรถเองนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงค่ะ มีบริการรถสไลด์นะคะ ส่งรถให้พ่อแม่พี่น้องเช่นกันนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ แคทเว้าผิดประการใดผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะคะกับพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซลแคทแหน่เด้อค่ะมื้อนี้พี่ๆท่านใดสนใจโทรมาเลยค่ะที่เบอร์ 095-281-5139 สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะมื้อนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ